สัญลักษณ์ป้องกันเสือร้าย อะไรกัน ท่านว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าสัญลักษณ์ป้องกันเสือร้าย นี่คือชื่อของสัญลักษณ์แฝงนี้ โอ้ ให้ข้าบอกความหมายของมันด้วยสินะ มันหมายถึงอาจจะมีการซุ่มโจมตีในป่าข้างหน้านี้ ข้าจะรอคอยอาหารค่ำที่เจ้าทำนะ อย่าลืมให้อาหารม้าด้วยละ ลีจังระยอง หมู่บ้านจางซา มันคือป่าขจี อย่าประมาทเชียวละ ขอรับ เจ้ารู้วิธีใช้ดาบหรือไม่ ข้าเคยใช้มาบ้าง งั้นเจ้าก็เป็นนักเรียนศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นหรือ ท่านอาจจะถูกตัดสินว่าเป็นนักสู้ แม้ว่าท่านจะเรียนศิลปะการต่อสู้มาเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่นั่นตั้งแต่ข้าสอบระดับมณฑลผ่าน ตอนนี้ข้าเป็นมากกว่านักเรียน ถึงแม้ว่าข้าจะคิดว่าเจ้านามีความสามารถทั้งสองอย่าง แต่ทำไมเจ้าถึงต้องการที่จะพยายามให้กับทั้งศิลปะการต่อสู้และวิชาการด้วย นั่นก็เหมือนกับว่าเหตุใดจึงมีเส้าหลินในวัดและพรรคอู่ตัง กับเหล่าลัทธิเต๋า ข้าน่ะฝันว่าจะก่อตั้งสหพันธ์ที่มีทุนการศึกษาให้สักวัน ก่อนที่จะทำเช่นนั้น ข้าต้องสอบผ่านระดับประเทศเสียก่อน เพราะข้าจะเป็นผู้ก่อตั้งพรรควิชาการ อย่างน้อยข้าก็ควรมีความสามารถใช่ไหมล่ะ โอ้ อะไรกัน ดูเป็นไปไม่ได้มากขนาดนั้นเลยหรือไง เปล่าหรอก ข้าแค่ไม่คิดว่าจะได้ยินเหตุผลที่จริงจังขนาดนี้ต่างหาก และข้าก็ไม่คิดว่าท่านจะบอกมันกับข้าในเร็วๆนี้หรอก ข้ากำลังทำเรื่องพวกนี้เพื่อเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ศตวรรษข้างหน้า หากข้ากลายมาเป็นปรมาจารย์การต่อสู้ ข้าก็สามารถสร้างศิลปะการต่อสู้ของตัวเองได้ นี่คือสาเหตุที่ข้าเข้าร่วมการสอบวัดระดับตั้งแต่เด็กแล้วนะ เจ้าไม่ควรบอกข้ากับเรื่องนั้นเลย มีเหตุผลอะไรให้เจ้าเล่าเรื่องสำคัญแบบนั้นให้ข้าฟังกัน อย่างแรกนั่นเพราะข้าได้ยินความฝันของท่าน และอย่างที่สองอาจจะช่วยกันท่านไม่ให้มาถามคำถามกับข้าในเรื่องศิลปะการต่อสู้ที่ข้าใช้อยู่ อาจจะช้าไปที่จะพูด แต่ข้าต่อสู้ได้ดีกว่าที่ท่านเห็น ข้าเดาว่านางพูดออกมาเพราะนางต้องการที่จะต่อสู้ แม้ว่าข้าจะไม่ชอบที่นางทำก็เถอะ ข้ารู้สึกเหมือนว่าต้องการที่จะเห็นใจนางอย่างจริงใจ โชคไม่ดี ดูเหมือนว่าเราจะสู้กันไม่ได้ซะด้วยสิ เพราะอย่างนั้นอย่ากังวลไปนักเลย ท่านหมายความว่าอย่างไร แทนที่จะทำให้เลือดของแต่ละคนหลั่งไหล นั่นเป็นวิธีที่เร็วกว่าและมีประสิทธิภาพกว่าในการใช้เงิน เดี๋ยวก่อน ดูซิว่าเราเจอใคร ฮ่าฮ่าหัวหน้าผู้พิทักษ์จาง นี่มันก็นานมาแล้วสินะ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพรรคหุบเขา หัวหน้าเต่าผู้แข็งแกร่ง ดาบแห่งราชาโลกัน เจ้าสบายดีหรือไม่ หากไม่สบายดี เราคงตายไปนานแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีสินค้าผู้พิทักษ์มากมายเชียวนะ กำลังไปปฏิบัติภารกิจผู้พิทักษ์ที่ไหนกันหรือ เราไปแวะที่หางโจวและกำลังมุ่งหน้าไปยังหุบเขาเจียวเยี่ยวนา เดินทางมาไกลเลยนี่ ว่าแต่ เมื่อคืนฝนตกหนักแล้ว ตอนนี้น้ำในแม่น้ำก็ขึ้นสูง ตอนนี้เจ้าคงจะไม่สามารถผ่านไปได้หรอก ข้าคิดว่าน้ำอาจจะลดก่อนวันพรุ่งนี้ ไม่มีเส้นทางอื่นรอบๆนี้เลยอย่างนั้นหรือ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเสมอในหมู่บ้านของจางซา หลังจากวันที่ฝนตก จะมีเส้นทางอื่นได้อย่างไร แย่เลยนะ เราจะต้องไปยังทางเข้าของหมู่บ้านจางซา ไม่ว่าจะคิดอย่างไร เราทำอะไรไม่ได้หรอก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับธรรมชาติแล้ว หากเป็นเช่นนี้ มาทานอาหารกันสักหน่อยเถอะ เรากำลังทำอาหารสุนัขเฝ้ายามกันพอดี ที่กลุ่มผู้พิทักษ์เด็กเอาไว้ มีเนื้ออยู่นิดหน่อย ความจริงที่สุนัขเฝ้ายามสองตัวตาย นั่นหมายถึงการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ไม่เอาน่า อย่าเอาแต่อยู่ตรงนั้นเลย นั่น ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ นักรบผู้พิทักษ์ลงจากหลังม้า ขนของวางสัมภาระซะ เราจะพักอยู่ที่นี่ชั่วคราว เดี๋ยวชะมัดเลย นี่มันแค่ เนื้อเอ็นหรือรากไม้กันแน่ ปกติก็อย่างนี้ไม่ใช่หรือ หัวหน้าผู้พิทักษ์มักจะได้รับอาหารในทุกๆที่ที่เขาไปเสมอ ไม่สิข้ากำลังพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ต่างหาก จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมที่จะดื่มกินอย่างสงบสงบกับคนพวกนี้ ปกติน่า ดูเหมือนข้าจะระแวดระวังเกินไป จากเรื่องที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้พิทักษ์และในระหว่างภารกิจงั้นสินะ ข้าคิดว่าเรื่องอาจจะตึงเครียดและการต่อสู้คงจะเกิดขึ้นเมื่อเราพบกับโจรป่าขจี หากเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นในทุกๆครั้ง เจ้าคิดหรือว่าจะยังเหลือนักรบผู้พิทักษ์หรือคนขนของอยู่อีก นั่นมันก็เหมือนกับกลุ่มโจรและกลุ่มโจรสลัดนั่นแหละ แต่ถึงอย่างไงมันก็ดูแปลกๆที่ทุกคนต่างเข้ากันได้ดี ข้าคิดว่าผู้ที่ส่งคำร้องขอคงจะเหมือนกับว่าถูกหักหลัง หากพวกเขาได้มาเห็นอะไรแบบนี้ หากเกิดอะไรไม่ชอบมาพากล การต่อสู้คงจะเป็นทางออก ว่าไงนะ เหมือนกับมีการเปลี่ยนหัวหน้าของผู้แข็งแกร่ง หรือเมื่อไหร่ที่กลุ่มผู้พิทักษ์ที่จะเต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เมื่อค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ด้วยจำนวนที่ดูไร้เหตุผลมากเกินไป น่าคงจะมีปัจจัยมากมายที่จะเล่นอยู่ที่นี่ ยังไงซะ ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังมีบางอย่างสินะ เจ้าหัวหน้านั่นเอาแต่จ้องมองมาที่พวกเรา ที่เราเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ก็คงได้รู้เร็วๆนี้ล่ะ นายน้อยจางระยอง มีปัญหาขอรับ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาใหม่เข้าร่วมจุดยุทธศาสตร์นี้ หลังจากที่ฆ่าส่วนข้าราชการและตระกูลของเขาในจินหยาง บางอย่างที่ท่านอาจเคย ได้ยินเรื่องพิธีเข้าร่วมจุดยุทธศาสตร์สินะขอรับ พิธีเข้าร่วมจุดยุทธศาสตร์อย่างนั้นหรือ